สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้พ่อเพลินจะพามาทำปุ๋ยเปียกไข่นะครับ อุปกรณ์ก็มีเปลือกไข่ เกลือ ผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันนี้พ่อเพลินจะใช้ครกนะครับ ไว้ตำเปลือกไข่นะครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับใส่เปลือกไข่ลงไป พอใส่แล้วเราก็โขลกเลยครับ โขลกให้จนละเอียดนะครับ โขลกไปเรื่อยๆครับ ใส่อีกครับใส่ให้หมดเลยครับ ในเปลือกไข่ของเราก็จะมีแคลเซียมสูงนะครับบำรุงพืชผักให้โตเร็วแข็งแรง ทำให้ดินดี สามารถปกป้องหอย ทากหรือว่าหนอนแมลง ไม่ให้มากัดกินใบพืชของเราได้นะครับ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่มีครกหรือว่าสากใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะครับ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ใช้ไม้ไม้ทุบๆๆๆเอานะครับ ทุบจนละเอียดนะครับ หรือว่าถ้าที่บ้านของท่านผู้ชมมีเครื่องปั่น ก็ใช้ปั่นได้นะครับผม มันจะละเอียดเลยอันนี้น่าจะได้แล้วครับผม นี่ครับ ละเอียดแล้วครับ ท่านผู้ชม ก็ใช้ครก โขลกประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ มันก็จะละเอียดนะครับ พอได้แล้วเราก็ตักใส่ภาชนะของเรานะครับ ใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับผม เสร็จแล้วครับหน้าตาก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ เปลือกไข่ เกลือครับ ทำให้พืชผักแข็งแรง ทำให้ผักผลไม้มีรสชาติดี เทใส่ลงไปแล้วครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ พอเทใส่แล้วก็เทใส่ถ้วยของเราเลยครับ ผงชูรส ผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ บำรุงรากให้พืชผักโตเร็วนะครับ ผงชูรสเราก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม พอเทได้ได้แล้วแล้วก็เทลงถ้วยของเรานะครับ คลุกเคล้าสามอย่างนี้ให้เข้ากันเลยนะครับ คนเลยครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนพอสามอย่างนี้ได้ที่แล้วนะครับมะเขือครับ ท่านผู้ชมดูครับ มะเขือกำลังจะออกดอกนะครับ เนี่ยครับ ดอก ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ กำลังออกดอกเลย ตักเลยครับ หนึ่งช้อนครับผม โรยเลยครับ โรยไปรอบๆต้นมะเขือเลยครับ โรยครับ โรยให้หมดเลยครับ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ต่อต้น ต่อกระถางนะครับ ขึ้นช่ายนะครับผม กำลังใบเขียวเลยครับ โรยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ โรยรอบๆต้นเลยครับผมเมื่อเราโรยแล้วนะครับ เรารดน้ำตามเลยนะครับผม เพราะว่าจะให้ได้ดินชุ่ม อันนี้จะใช้ไม่หมดนะครับผม เราก็จะหา ขวดโหลหรือภาชนะที่มีฝาปิดนะครับมิดชิด เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะครับผมสามารถเก็บไว้ได้นาน สามถึงหก เดือนนะครับ ใช้บ่อยๆทำให้พืชผักแข็งแรงโตเร็วเขียวงามนะครับผม เนี่ยเราเทเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาเลยครับ ปิดฝาแล้วเขย่า ให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับสูตรนี้เลยครับเก็บไว้ได้นาน ใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับผม นี่ครับขึ้นช่าย เขียวเลยครับผมดูไหมครับ บำรุงดินด้วยนะครับบำรุงต้นบำรุง พืชผักของเราให้เขียว ท่านผู้ชมลองนำสูตรนี้ไปใช้นะครับถ้าดียังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ